สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับสัตว์ขนาดใหญ่ที่น่าแปลกใจ จนทำให้คุณต้องร้อง ซึ่งจะมีสัตว์ชนิดไหนและจะตัวใหญ่และแปลกแค่ไหนเนี่ย เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นกอินทรียักษ์ เชื่อไหมครับว่าในโลกใบนี้เนี่ยมีสัตว์แปลกๆอีกมากมายที่เรายังไม่เคยพบเห็นนะครับคุณผู้ชม อย่างเรื่องราวของนกอินทรีตัวหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าตัวมันใหญ่ราวกับเป็นคอสเพลย์นกอินทรีเลยทีเดียว โดยมันมีชื่อว่านกอินทรีฮาร์ปี้มันคือสัตว์สายพันธุ์อินทรีที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งนก มันเป็นนกนักล่าที่อาศัยอยู่ในป่าฝนและมีขนาดใหญ่มากๆ โดยนกอินทรีฮาร์ปี้นะครับเป็นนกนักล่าที่มีขนาดใหญ่และมีพละกำลังมากที่สุดในทวีปอเมริกา และมีขนาดใหญ่ที่สุดท่ามกลางสายพันธุ์อินทรีที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ พวกมันจัดอยู่ในกลุ่มนกอินทรีที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพราะปีกของพวกมันนั้นสามารถยาวได้ถึง 224 เซนติเมตรเลยทีเดียว และหนักมากกว่า 9 กิโลกรัมสำหรับตัวที่โตเต็มวัย จนบางคนคิดว่านกอินทรีตัวนี้เนี่ยดูเหมือนคนสวมชุดนกหรือเปล่า เพราะมันมีลำตัวที่ใหญ่เกือบเท่าคนเลยนะแต่ดูนี่สิครับคุณผู้ชม อุ้งเท้าของมันนั้นใหญ่มากเท่ามือคนเลยนะครับนั่นน่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ เนื่องจากการทำลายที่อยู่อาศัยของมัน จนตอนนี้ใกล้จะสูญพันธุ์หมดแล้ว หอยทากยักษ์ ว่ากันว่าช่วงฝนตกแบบนี้นะครับ นอกจากงูกับตะขาบที่โผล่ออกมาให้เราเห็นแบบไม่เขินอายแล้วเนี่ย ก็ยังมีเหล่าเจ้าหอยทากตัวสีน้ำตาลนี่แหละ ออกมาเดินคลานตามทางเดินให้คนที่ไม่ชอบได้ขยะแขยงเล่นๆนะครับ แต่ถ้าหอยทากแบบที่เราคิดว่าเห็นแล้วตัวใหญ่มากแล้วนั้น ก็คงเทียบไม่ได้กับเจ้านี่อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม เพราะเจ้านี่มันมีชื่อว่า West African Snail ตัวนี้แน่นอนครับ เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยลืมหอยทากที่เราคิดว่าใหญ่ไปได้เลยฮะเพราะหอยตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นสัตว์เลี้ยงเชื่องๆของพ่อหนุ่มน้อยคนนี้แล้วเนี่ยชายหนุ่มผู้หลงไหลและคลั่งไคล้หอยเหล่านี้เอามากๆ โดยเฉพาะเจ้าหอยทากแอฟริกันตัวนี้นะครับที่นอกจากจะโตจนมีความยาวได้ถึง 20 เซนติเมตรแล้ว มันยังมีอายุยืนได้กว่า 10 ปีอีกต่างหากนะดูสิครับคุณผู้ชมนี่น่ารักมากขนาดไหนเนี่ยและถึงหอยทากแอฟริกันนะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมในหมู่คนชอบสัตว์แปลกแล้วเนี่ยแต่เนื่องจากนิสัยที่ชอบกินพืชผักทุกอย่างที่ขวางหน้าของมันทำให้มันเองนะครับติดอันดับ1ใน 100 สายพันธุ์ที่รุกรานควบคุมยากที่สุดในโลก ปูบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชื่อว่าคนหลายคนนะครับคงไม่คุ้นชื่อและน้อยคนนักที่จะได้รู้จักมัน เพราะนี่นะครับมันคือปูมะพร้าวหรือปูเสฉวนบกที่เห็นเนี่ยเป็นสัตว์ที่พบได้ยากในประเทศไทย แต่พบมากตามหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดียนะฮะรวมไปถึงทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก โดยปูมะพร้าวเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า coconut crab และอาหารหลักของมันก็คือผลไม้ รวมไปถึงมะพร้าวและเอกลักษณ์ของมันก็คือก้ามคู่หน้าที่แข็งแรงจนเจาะลูกมะพร้าวกินได้อย่างสบายและสามารถยกน้ำหนักได้มากถึง29กิโลกรัมเลยทีเดียวรวมไปถึงพวกมันนะครับยังสามารถปีนต้นมะพร้าวได้ด้วยนะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังกินผลไม้ใบไม้เน่าไข่ซากสัตว์และสัตว์อื่นๆเป็นอาหารด้วยแต่ด้วยความที่อาหารหลักของมันนะครับคือมะพร้าวทำให้รสชาติของตัวมันเนี่ยก็เหมือนมะพร้าวหรือกะทิไปซะงั้นทำให้ในบางประเทศนะครับนิยมนำไปทำอาหารได้อย่างถูกกฎหมายโดยปูมะพร้าวนะครับเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนได้ถึง60ปีขนาดโดยทั่วไปลำตัวจะยาวประมาณ40เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ5กิโลกรัมแต่ก็มีผู้พบเห็นลำตัวยาว1เมตรและหนักมากถึง17กิโลกรัมเลยทีเดียวมันจึงกลายเป็นปูบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองฮะ ไส้เดือนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปกตินะครับถ้าเป็นนักตกปลาถึงจะเป็นสายตีเหยื่อปลอมก็ต้องรู้จักหรืออาจจะเคยใช้ไส้เดือนมาตกปลากันแล้วใช่ไหมฮะโดยไส้เดือนที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่อย่างมากก็ยาวไม่เกิน1ฟุตและอาจจะอ้วนได้ราว 5-7 มิลลิเมตรและแน่นอนนะครับว่าพวกมันก็เหมาะที่จะเอาไปตกปลาและปลาก็ชอบกินด้วยสิแต่ไส้เดือนที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับมันคือไส้เดือนยักษ์แอฟริกันอย่างในภาพที่เห็นนี่แหละซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันใหญ่ยักษ์สมชื่อจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนั่นมันงูหรือเปล่าวะแต่นี่คือไส้เดือนยักษ์แอฟริกันจริงๆนะครับคุณผู้ชมที่มีชื่อว่า African Giant Earthworm ซึ่งจัดเป็นไส้เดือนดินที่ใหญ่ที่สุดและยาวที่สุดในโลกแล้วและโดยเฉลี่ยแล้วนะครับไส้เดือนชนิดนี้เนี่ยจะยาวประมาณ 1.4 เมตรแต่ไส้เดือนยักษ์แอฟริกันนะครับตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบเนี่ยมันถูกบันทึกไว้ว่าพบที่ข้างถนนในแอฟริกาใต้ในปี 1967 ด้วยความยาวกว่า 6.7 เมตรเลยนะแถมยังหนักถึง 1.5 กิโลกรัมด้วยนะนี่ต้องเรียกว่าไส้เดือนโคตรใหญ่เลยนะขนาดงูเห่ายังอายเลยฮะงานนี้ยาวเกิน ค้างคาวยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชื่อไหมครับว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมีค้างคาวมากกว่า 1,100 สายพันธุ์แต่มีเพียง 3 สายพันธุ์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมที่ดื่มกินเลือดเป็นอาหารส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะกินผลไม้แมลงและสัตว์เล็กเป็นอาหารส่วนใหญ่รวมไปถึงค้างคาวสายพันธุ์นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมมันคือค้างคาวแม่ไก่ที่มีชื่อภาษาอังกฤษสุดเท่ว่า The Flying Fox หรือ Mega Bat ซึ่งพวกมันเนี่ยถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นสกุลค้างคาวผลไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอีกเช่นเดียวกันซึ่งสายพันธุ์ค้างคาวแม่ไก่นะครับยังแตกย่อยออกไปมากมายเลยนะแต่ค้างคาวแม่ไก่อินเดียเป็นค้างคาวที่มีขนาดใหญ่รองจากค้างคาวแม่ไก่ป่าฝนด้วยขนาดลำตัวยาวกว่า 23 เซนติเมตรและหนัก 800 กรัมความยาวของปีกสองข้างรวมกันอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรมีอายุขัย 25 ปีเลยทีเดียวซึ่งลักษณะเด่นของพวกมันก็คือมันมีหน้าตาคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกที่เหมือนกับถูกติดปีกมายังไงอย่างนั้นเลยมีฟันทั้งหมด 36 ซี่พร้อมทั้งยังมีกรงเล็บที่แหลมคมไว้ใช้สำหรับเกาะกิ่งไม้ได้เหมือนนกอีกด้วยซึ่งพวกมันนะครับชอบอยู่อาศัยอยู่เป็นกลุ่มก้อนโดยเกาะอยู่ตามต้นไม้มากกว่าอยู่ในถ้ำเพราะจะได้หาอาหารง่ายกว่านั่นเองและจากภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือมันกำลังอุ้มลูกบินไปตามหาแหล่งอาหาร โดยตัวของลูกน้อยนั้นนะครับจะติดแม่มากๆและแม่ก็จะเห่อลูกสุดๆเช่นเดียวกันและในบางครั้งนะครับพวกมันต้องบินไกลถึง15กิโลเมตรต่ออาหาร1มื้อและพฤติกรรมเลี้ยงลูกแบบนี้นะครับจะยาวนานติดต่อกัน 3-4 สัปดาห์หลังคลอดแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยแม่มันจะทิ้งให้ลูกน้อยต้องเติบโตด้วยตนเองและนานๆครั้งมันก็จะบินกลับมาเยี่ยมโดยตัวลูกนะครับต้องใช้เวลาเติบโตนานถึง 1.5 ปีถึงจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เป็นค้างคาวผู้ใหญ่เต็มตัวแต่ระหว่างการเติบโตนะครับแม่มันก็จะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะเพราะมันยังคอยติดตามอยู่ห่างๆเนื่องจากค้างคาวสายพันธุ์นี้นะครับไม่มีความสามารถในการรับรู้ด้วยเสียงที่ดีมากนักแต่มันจะถูกทดแทนด้วยการมีสายตาที่ดีมากๆมดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แน่นอนนะครับว่าโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยสัตว์มากมายหลากหลายสายพันธุ์ต่อให้ตั้งใจศึกษาทั้งชีวิตก็เรียนรู้ไม่หมดและนี่ก็คืออีกสัตว์ชนิดหนึ่งที่แปลกมากมันคือมดน้ำผึ้งซึ่งเป็นมดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกโดยมดน้ำผึ้งนะครับหรือ Honey Pot Ant ที่เห็นกันอยู่เนี่ยเป็นมดงานขนาดไซส์บิ๊กเบิ้มและที่เราเห็นพองๆกลมๆอันสีเหลืองนั้นคือท้องของตัวมดน้ำผึ้งนั่นเองนะฮะซึ่งท้องของมันนั้นจะมีขนาดใหญ่และมีความยืดหยุ่นมากจนสามารถทำให้มันนะครับเก็บน้ำผึ้งในปริมาณที่มากได้โดยมดน้ำผึ้งนะครับถือว่าเป็นมดสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและเมื่อโตเต็มวัยเนี่ยพวกมันจะมีความยาวถึง15มิลลิเมตรและโดยทั่วไปแล้วนะครับมดน้ำผึ้งสามารถพบได้ในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมแห้งแล้งหรือกึ่งแห้งแล้งแต่บางครั้งเนี่ยเราก็พบพวกมันในทะเลทรายที่ร้อนระอุและที่สำคัญนะครับรังของมดน้ำผึ้งเนี่ยมีความลึกถึง 1.7 เมตรเลยทีเดียวและมีความยาวกว่า 2.4 เมตรเลยทีเดียวครับ งูที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะครับรู้จักงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแน่นอนนั่นก็คืองูยักษ์ไททันโอโบอาที่มีขนาดความยาว 18 เมตรและหนักมากกว่า 1.5 ตันเลยนะและถ้านึกภาพไม่ออกว่าตัวมันใหญ่และยาวขนาดไหนนี่เป็นภาพเปรียบเทียบกับคนจำนวนมากนะครับนึกดูนะฮะก็คงจะเป็นอย่างในภาพที่เห็นนี่แหละเรียกได้ว่าถ้ากินคนเนี่ยกินได้เป็น10 คนเลยทีเดียวแต่งูสายพันธุ์นี้นะครับได้สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเองและเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ในรัฐฟลอริดาก็ได้จับงูเหลือมยักษ์และอ้างว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความยาวกว่า 13 เมตรและมีน้ำหนัก 500 กิโลกรัมโดยงูเหลือมยักษ์ตัวดังกล่าวเนี่ยมันถูกแขวนอยู่บนรถตักดินซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยาวและใหญ่ของมันท่ามกลางสายตาผู้คนที่ไปมุงดูเรียกได้ว่านี่คงเป็นงูเหลือมยักษ์ที่ใหญ่และยาวที่สุดในโลกของจริง หนอนที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือหนอนด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสนะครับคุณผู้ชมที่มีความยาวเกือบ 20 เซนติเมตรโดยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Denates hercules ซึ่งพบการกระจายพันธุ์ในป่าดิบชื้นตั้งแต่ภูมิภาคอเมริกากลางและทวีปอเมริกาใต้ซึ่งพวกมันนะครับมีความแตกต่างกันระหว่างตัวผู้กับตัวเมียมากโดยตัวผู้นะครับจะมีเขายาวและมีความยาวตั้งแต่ปลายจรดลำตัวอยู่ที่ประมาณ 45 ถึง 180 มิลลิเมตรขณะที่ตัวเมียนะครับไม่มีเขาและมีความยาวเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของตัวผู้เท่านั้นนั่นก็คือ 50-80 มิลลิเมตรและก็มีการบันทึกไว้ว่ายาวที่สุดก็คือ 190 มิลลิเมตรเลยทีเดียวซึ่งตัวหนอนนะครับจะชอบกินซากผุของต้นไม้เป็นอาหารและมีระยะการเป็นตัวหนอนยาวนานถึง 16 เดือนและด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสนะครับถือเป็นสัตว์เลี้ยงในต่างประเทศมาอย่างยาวนานอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะฮะ ปลิงแดงยักษ์ เชื่อไหมครับว่าบนโลกใบนี้เนี่ยจะมีสัตว์สักกี่ชนิดที่สามารถกินเหยื่อที่เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่โตกว่าได้โดยเฉพาะการเขมือบเข้าไปทั้งตัวแบบนี้และนี่นะครับก็คือปลิงแดงยักษ์คินาบาลูซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปลิงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นหนึ่งในสัตว์ที่สามารถกินเหยื่อที่ใหญ่โตกว่ามันได้โดยเหยื่อของมันนะครับก็คือไส้เดือนยักษ์ที่อาศัยอยู่ด้วยกันบนยอดเขาคินาบาลูบนเกาะเบอร์เนียวประเทศมาเลเซียและถึงแม้มันจะชื่อว่าปลิงเนี่ยแต่มันไม่ได้ดูดเลือดกินเป็นอาหารแต่อย่างใดเพราะมันจะเลือกกินเนื้อแทนโดยเหยื่อโปรดของมันก็คือไส้เดือนนั่นเองเรียกได้ว่ากินเข้าไปแบบทั้งตัวอย่างสยองเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ปลาทองยักษ์ นี่คือปลาทองยักษ์นะครับคุณผู้ชมที่มีขนาดใหญ่เท่ากับเด็กวัย2 ขวบเลยทีเดียวโดยความใหญ่โตของมันนั้นนะครับแตกต่างไปกับปลาทองทั่วๆไปเพราะเจ้าปลาทองตัวนี้นะครับถูกจับมาไว้ในบ่อเลี้ยงขนาดปานกลางและเมื่ออุ้มขึ้นมาเทียบกับเด็กชายวัย2 ขวบก็จะพบว่าทั้งคู่แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยโดยปลาทองตัวนี้นะครับได้รับชื่อว่าเจ้าคิงหรือราชาซึ่งเจ้าของระบุว่าเขาบังเอิญพบมันกำลังว่ายน้ำอยู่ในลำน้ำแห่งหนึ่งในย่านยงเจียโดยเจ้าคิงเนี่ยมีขนาดลำตัวยาวกว่า 70 เซนติเมตรและหนักราว 20 กิโลกรัมแถมมันยังกินจุมากๆอีกด้วยเรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นปลาทองตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาเลยทีเดียว